นี่เป็นระดับแม่น้ำน่านเย็นวันนี้นะครับ นี่ทางเดินไม่มีละท่วมจนใกล้จะถึงคอสะพานแล้วครับตอนนี้ นี่เป็นขอบถนนนะครับเหลือประมาณสักเมตร เมตรกว่า การจราจรบนสะพานเอกานะครับติดขัดอยู่ตอนนี้หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ นี่เครื่องเดินน้ำก็เดินตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ มีแต่น้ำโคลนทั้งนั้นที่สูบลงแม่น้ำน่าน